วันนี้สิ่งที่เรายังไม่รู้คือว่า ความเสื่อมถอยของพรรคเพื่อไทย
อืม
มันจะทำให้คนที่เคยเลือกเพื่อไทยเนี่ยมาเลือกพรรคประชาชนอีกมากขนาดไหน
อืมอืม
ถ้าพรรคเพื่อไทยถดถอยนะครับสิบล้านเสียงจากคราวที่แล้วลดลงเหลือสักหกล้านเสียง
อืม
ก็แปลว่าอาจจะมีสี่ล้านเสียงมาเลือกพรรคประชาชนเพิ่ม
อืม
ซึ่งก็แปลว่าพรรคประชาชนอาจจะขยับไปเป็นสิบแปดล้านหรือยี่สิบล้าน
อืม
อ่า
ใช่ไหมครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจำนวนสสบัญชีรายชื่อก็อาจจะมีโอกาสเพิ่มเป็นสัก หกสิบเจ็ดสิบ คน
อืม
จำนวนสสเขตที่จำเป็นในการได้สองร้อยห้าสิบก็ลดลง
อ่าแต่
อืมอืม
เออ
ว่ามันเป็นไปได้เหรอที่พรรคประชาชนจะได้อย่างนั้นในขณะที่พรรคเพื่อไทยจากคุณสุริยะเขาก็มั่นใจเช่นเดียวกันว่าของเราก็สองร้อยอ่ะ
<laughs> ยังไงอาจารย์
ดีมาก
ออร์แกนิก ออร์แกนิก ออร์แกนิก
โอ้โห
ออร์แกนิก
รอบรอบที่แล้วบอกว่าจะได้จะได้สองเจ็ดห้าได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบแม่
ออร์แกนิก
เออเออ
รอบที่แล้วกระแสดีกว่านี้เยอะอะ
เออ
กระแสด่าทักษิณยังไม่มีกระแสด่าอุ๊งอิ๊งไม่มีกระแสด่าพรรคไม่มี
เออ เออ
รอบที่แล้วเนี่ยนะครับประกาศแบบทางการคือสองเจ็ดศูนย์ได้หนึ่งร้อยสี่สิบ
อืม
ต่ำต่ำกว่าเป้าไปครึ่งหนึ่งไอ้นั่นประกาศทางการนะแต่ไอ้ตัวเลขที่คุยกันเองเนี่ยนะที่ไม่ประกาศเนี่ยคือสามร้อยเจ็ดสิบห้านะเว้ย
เออ เออ อันนี้กะถล่มทลายเลย
เออแต่ตัวเลขนั้นไม่กล้าประกาศแต่ผมมารู้
เออแล้วรอบแล้วรอบนี้จะเอาสองร้อยมันจะเป็นยังไงอ่ะ
เออ ไม่ต้องคุย ไม่ต้องคุย
โอ้โห